ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເໝິດທຸกคนเนาะ มื้อนี้พบกับน้องอูแล้วพบกับช่องน้องอู ล้องชาน ตอนนี้น้องอูกะอยู่บ้านเนาะ อากาศกะหนาวๆเนาะ มื้อนี้น้องอูกะสิมาอ่าเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ เป็นการบอกเล่าซะประมาณนี้เนาะ ก็คืออ่ามีหลายๆหลายๆคลิปเนาะที่น้องอูไปอ่าน หลายๆคลิปที่น้องอูอ่านแล้วน้องอูตอบนะ มีหลายๆคลิปเพิ่นจะมามักถามน้องอูว่าน้องอูเรียนจบปริญญาตรีแล้วอ่าบ่บ่ไปอ่าเรียนจบปริญญาตรีแล้วบ่ไปเฮ็ดเวียกหวาบ่ไปอันเดอบ่ไปเฮ็ดเวียกหวาคือว่าเห็นแต่อยู่บ้านสินะบ่ว่าตั้งแต่อ่าเป็น เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องของน้องอูที่ถามเนาะแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบอยู่ในบ้านคือกัน หรือว่าอยู่ไปตลาดตะลีเขาเห็นน้องอูเขาเจ้าก็จะถามว่าเออยังบ่เมื่อวะยังบ่ไปเฮ็ดเวียกหวาสิหันนะก็คือมื้อนี้น้องอูก็สิมาเว้าสามเหตุผลหลักๆเนาะที่น้องอูตัดสินใจออกมาเฮ็ด ยูทูบ บ่ไปเฮ็ดเวียกประจำเนาะก็คือเหตุผลที่หนึ่งเลยก็คือ คือน้องอูฮันเหตุผลที่หนึ่งที่น้องอูตัดสินใจเฮ็ด ยูทูบ ก็คืออ่าน้องอูบ่อยากทิมช่อง ยูทูบ เนาะน้องอูบ่อยากทิมช่อง ยูทูบ เพราะว่าตอนนั้นช่วงที่น้องอูเรียนจบปริญญาตรีฮันตอนนั้นก็มีคนติดตามช่องน้องอูประมาณ แปดพัน แปดพัน ปลายเกือบ เก้าพัน แล้วเนาะน้องอูบ่อยากทิมช่อง ยูทูบ เพราะว่าน้องอูก่อนสิน้องอูสิเฮ็ดมาได้ส่ำนี้นะคือ มันยากอีหลีหั้นนะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่น้องอูมักหั้นนะน้องอูบ่อยากทิมมันไปแล้ว ทีนี้อ่าสำหรับคนอื่นมันอาจจะมันอาจจะน้อยเนาะคนติดตามส่ำนี้แต่สำหรับน้องอูแล้วมันคือหลายแฮงสินะน้องอูก็เลยตัดสินใจบ่บ่ไปเฮ็ดเวียกประจำเนาะก็มาตัดสินใจตั้งหน้า หลังจากที่น้องอูอ่ะอ่าป้องกันบทหรือว่าป้องกันป้องกันบทวิจัยเสร็จแล้วน้องอูกลับไปกลับมาเฮือนเนาะเพื่อตั้งใจเดือนหนึ่งเฮ็ด ยูทูบ จริงๆจังๆให้พ่อกับแม่เห็นว่าเอออันเฮ็ด ยูทูบ อันมันเป็นไปได้มันสามารถมีรายได้ได้สินะแล้วก็หลังจากนั้นก็น้องอูก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็จนจนแบบว่าเอ่อตัดสินใจแบบว่ามักมักทางนี้แฮงแล้วก็ตัดสินใจบ่ไปเฮ็ดเวียกประจำเนาะแต่ว่าย้อนเท้ากลับไปตอนเมื่อที่น้องอูเรียนจบเนาะตอนน้องอูมีความลังเลในตอนนั้นน้องอูก็ได้ไปทิมใบสมัครเวียกอยู่สองบริษัทเนาะแต่น้องอูบ่ค่อยบ่บ่ขอเอ่ยชื่อเนาะไปขอไปเอิ้นไปทิมอันใบสมัครเวียกอยู่สองบริษัทแต่น้องอูบ่บ่ได้อันกลับไปเฮ็ดเวียกเนาะเพราะว่าเพราะว่าอีหยังเพราะว่าอ่าน้องอูตัดสินใจเฮ็ด ยูทูบ แล้วน้องอูก็เลยบ่บ่ได้อ่ะบ่ได้ไปบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกในด้านนั้นเนาะน้องอูก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ด ยูทูบ อย่างจริงจังส่วนเหตุผลที่สองก็คืออ่าน้องอูมักการถ่ายคลิปน้องอูมักการแบบว่าถ่ายคลิปแล้วก็ท่องเที่ยวเนาะเพราะว่าแรงบันดาลใจของน้องอูที่มาให้น้องอูมาเฮ็ดคลิปนี่ก็คือไออันแน่กับไออันแน่เนาะไออันแน่แล้วก็ไอโลมอโลนเนาะถ้าทุกคนได้เบิ่งสองซองนี้เนาะคือ หลักๆก็คือไอ้แน่เนาะน้องน้องอูน้องอูมักแบบนั้นมักแบบว่าไปท่องเที่ยวเพราะว่าตอนสมัยตอนที่น้องอูเฮียนอยู่เวียงจันทน์ตั้งแต่ปีที่หนึ่งค่ะปีที่ห้านะน้องอูเฮียนนำกันห้าปีเนาะน้องอูบ่มีโอกาสได้ไปเที่ยวใส่เลยน้องอูบ่มีโอกาสได้ไปเที่ยวใส่บ่มีโอกาสได้ไปเฮ็ดหยังซึ่งน้องอูเวลาพักโรงเรียนน้องอูก็บ่ได้ไปเที่ยวใส่บ่ได้ไปใส่เลยเหนือสุดของน้องอูในประเทศลาวก็คืออ่าวังเวียงเนาะส่วนใต้สุดก็คืออ่าจำปาสักแต่ว่าน้องอูทางใต้ให้น้องอูได้ไปทุกแขวงแล้วนะยังแต่แขวงอัตตปือที่น้องอูบ่ได้ไปเนาะแต่ว่าได้ไปช่วงที่น้องอูเรียนจบนี้แต่ว่าช่วงที่น้องอูบ่ได้เรียนจบนะน้องอูบ่ได้ไปใส่เลยน้องอูอยากไปลิ้นใส่น้องอูก็บ่มีเวลาได้ไปแล้วก็มันติดที่การเรียนแล้วก็ติดที่อ่าตอนน้องอูอยู่กับพี่น้องเนาะน้องอูก็บ่ได้ไปแล้วก็บ่บ่มีเวลาได้กลับบ้านบ่มีเวลาอีหยังให้ตัวเองเลยน้องอูก็เลยตั้งปฏิฐานกับตัวเองว่าถ้าน้องอูเรียนจบมาน้องอูอยากเฮ็ดเวียกอันใดอันหนึ่งที่ตัวเองสามารถไปได้ไปไปแบบอิสระได้แบบเฮ็ดเวียกไปนำได้เงินไปนำจังซี่นะน้องอูก็เลยตัดสินใจว่า <clears throat> เวียกตัวนี้มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเฮ็ดให้น้องอูได้ไปแบบนี้หั้นนะแล้วก็อืมถามว่าน้องอูสิแบบเดินอันเฮ็ด ยูทูบ นี่ไปเรื่อยๆบ่เออก็คือน้องอูจะเฮ็ด ยูทูบ นี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยเนาะแต่ว่าน้องอูก็จะเฮ็ด ยูทูบ นี่เพื่อเก็บเงินจากก้อนใดจากก้อนหนึ่งเนาะเพื่อเฮ็ดเป็นอ่าเพื่อเฮ็ดอ่าเป็นสินค้าหรือว่าเฮ็ดเป็นธุรกิจของตัวเองแต่ว่าตอนนี้ก็น้องอูก็ยังบ่ฮู้ว่าตัวเองจะเฮ็ดหยังเนาะแต่ก็กับตอนนี้น้องอูก็บ่แม่นว่าน้องอูจะเฮ็ด ยูทูบ ว่าน้องอูจะละเลยเนาะน้องอูก็เฮ็ดไปนำมันอูก็ศึกษานั้นศึกษานี้ไปนำเนาะในการที่น้องอูเฮ็ดตรงนี้แล้วก็เหตุผลที่สามเหตุผลที่สามก็คือน้องอูอยากอยู่นำแม่เนาะอยากอยู่นำแม่เพราะว่าน้องอูไปเรียนห้าปีเพราะว่าแม่อยู่คนบ้านคนเดียวมันปีนี้เป็นปีที่สามจะเข้าปีที่สี่แล้วเนาะน้องอูก็เลยตัดสินใจว่าอ่าแม่อยู่บ้านคนเดียวกะแม่ก็คือสิเหงานะอยากเฮ็ดเวียกอันใดอันหนึ่งที่แบบว่าสามารถอยู่นำแม่ได้หรือว่าอ่ามื้อใดที่เฮาแบบว่าอันสามารถอยู่นำแม่ได้หรือพาแม่ไปนำเฮาได้จังซี่นะไปหั่นไปนี่ได้จังซี่นะก็เลยแบบว่าอ่าตัดสินใจมาอ่า YouTube เนี่ยก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเนาะที่สามารถที่ให้น้องอูกับแม่ได้อยู่นำกันซี่หั้นนะแล้วก็น้องอูเขาน้องอูหันแม่แบบอ้ายก็ไปเฮ็ดเวียกต่างแขวงพ่อก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์ส่วนน้องก็เรียนอยู่เวียงสินะตอนนี้น้องอูน้องชายของน้องอูก็ไปฝึกงานอยู่ต่างแขวงอีกสินะก็เลยแบบบ่มีไผอยู่นำแม่เลยแบบน้องอูมาอยู่บ้านนี่น้องอูแฮงเข้าใจแม่เลยว่าแม่อยู่เฮือนผู้เดียวหันแบบมันเป็นแนวใดเพราะว่าน้องอูแบบสิว่าจังไดวะอ่าเพราะว่ามันบ่แม่นว่าแม่อยู่เฮือนแล้วแม่สบายเนาะบ่ว่าจะอ่าเปิดร้านขายเครื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สินะแม่อยู่ผู้เดียวแล้วก็แม่ก็นับมือนับเท้าไปนับเท้าไปแล้วสิหั้นน่ะก็แบบอยากอยู่นำแม่อยากมีเวลาอยู่นำแม่เนาะถ้าน้องอูไปตัดสินใจไปเฮ็ดเวียกประจำนี่ก็คือน้องแม่น้องอูสิบ่มีเวลาอยู่นำแม่เลยบ่ได้มาหาแม่บ่มีกาลโอกาสยากเลยนะที่จะได้มาที่จะได้มาหาแม่น้องอูคิดว่าได้ เพราะว่าน้องอูเคยเห็นหมู่ที่เฮ็ดเวียกประจำมาเด้อนะ กะแบบว่าเขาเจ้ากะ อ่าบ่ค่อยมีเวลาหั้นนะบ่ค่อยมีเวลาถ้ามีเวลาก็เสาร์อาทิตย์แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์มาบ้านมันก็พอแต่ซำซาน้อยเดียวหั้นนะแบบก็จังซี่ก็เลยแบบว่าเออเลือกเหตุผลตัวนี้ที่ตัดสินใจอยู่นำเฮ็ด YouTube แล้วก็เพื่ออยู่นำแม่และค่าที่น้องอูมาเฮ็ด YouTube แล้วอยู่นำแม่นี่น้องอูก็รู้สึกว่าแม่น้องอูหั้นมีชีวิตชีวาหลายขึ้นหลายกว่าเก่าตอนที่สมัยน้องอูเฮียนยังเฮียนอยู่ละอันเที่ยวมาหาแม่อันเดือนกะรู้สึกว่าแม่หั้นคล้ายๆเศร้าๆเนาะเป็นเศร้าๆนะการการที่เขาอยู่คนเดียวแน่นอนแล้วปราศจากบ่ได้สิ่งที่แบบว่าอันมันจะเศร้ามันจะอันเดือนนะแต่ว่าอ่าน้องอูมาสังเกตแม่เนาะว่าเออค่าที่ตัวเองมาเฮ็ด YouTube นี่เบิ่งแม่ก็รู้สึกว่าร่าเริงขึ้นกินข้าวก็กินหลายขึ้นตอนที่น้องอูสมัยที่น้องอูเรียนอยู่เวียงจันทน์นะมักจะโทรหาแม่ตอนแลงว่าอันแม่กินข้าวกับหยังอันเด้ออันเด้อสินะแม่ก็สิว่าโอ้ยต้มมี่กินแล้วก็แล้วแล้วบ่ได้แต่งหยังกินอยู่ผู้เดียว <laughs> สินะก็แบบเราก็สิแบบจ่อยลงจ่อยลงหน่อยนึงเนาะคือตอนที่น้องอูไปปักเซหั้นเด้ อันเพิ่นว่าว่าเพิ่นนุ่งกระโปรงกับกระโปรงอันของเพิ่นที่ซื้อมามันคับมันคับมันได้แล้วเพราะว่าเหตุผลนี้หยังว่าน้องอูบ่อยู่แล้วบ่มีไผชวนเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็เลยจ่อยลงเพิ่นว่าซี้เดะแล้วมื้อนี้น้องอูกลับมาอยู่บ้านจังซี่อันเวลาส่ำนี้ก็คือเฮ็ดเพิ่นหั้นละแม่นอันตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้นเพิ่นว่าเพราะว่าอ่าเพิ่นว่าน้องอูมาอยู่นำเพิ่นละเพิ่นหั้นมีอ่าคนชวนกินหั้นกินนี้แล้วเพิ่นหั้นอยากกินแล้วเพิ่นกินได้หลายเพิ่นว่าแล้วก็มีคนลมคนนั้นคนนี้แล้วรู้สึกว่าอ่า มีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเก่าก่อนที่ตัวเองอยู่คนเดียวสิหั้นนะประมาณนี้ <laughs> ก็เลยนี่เนาะคือสามเหตุผลหลักๆที่น้องอูอยากมาอยากมาอ่าเฮ็ด YouTube แล้วก็เพื่อสามเหตุผลหลักๆนี่แหละที่น้องอูเว้าไปอ่าถามว่าการเฮ็ดเวียกประจำสำหรับน้องอูมันมี มันมันเป็นแนวใดในในมุมมองของน้องอูเนาะก็คือน้องอูบ่ฮู้ว่าเวียกใดดีเวียกเวียกใดบ่ดีเนาะสำหรับน้องอูก็คือถ้าเวียกใดมันเหมาะสมกับเฮาหรือว่าเฮาเฮาพอใจในสิ่งเวียกที่เฮาเฮ็ดนั่นก็คือก็นั่นก็คือเวียกเนาะนั่นก็คือเวียกที่ดีสำหรับเฮาสำหรับน้องอูแล้วการเฮ็ด YouTube นี่ก็มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้องอูเนาะเป็นความแล้วก็น้องอูก็พอใจในสิ่งนี้น้องอูก็คิดว่าเวียกนี้ดีแล้วถ้าไผตัดสินใจไปเฮ็ดเวียกประจำแล้วอ่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดพอใจในเวียกนั้นๆนั่นก็คือเวียกที่เหมาะสมสำหรับคนนั้นๆเนาะน้องอูคิดว่าประมาณนั้นเนาะอ่ามันบ่มีเวียกใดดีที่สุดมันบ่มีเวียกใดที่บ่ดีทุกเวียกมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียของมันสำหรับน้องอูน้องอูคิดว่าแต่เฮาจะเฮ็ดเวียกตัวนั้นให้มันดีที่สุดสำหรับเฮาแล้วก็เหมาะสมที่สุดสำหรับเฮาแนวใดเฮาก็ต้องได้ปรับปรุงปรับแปลงใส่ตัวเองเนาะประมาณนั้นเนาะอ่านี่ก็คือเหตุผลหลักๆเนาะก็คือในที่น้องอูออกมาเว้าที่น้องอูออกมาเว้านี่บ่แม่นว่าอัน อันออกมาเว้าเพื่ออย่างไรก็คืออ่าน้องอูคือน้องอูเว้าเนี่ยน้องอูไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะบางคนบางคนอันน่ะเพิ่นก็สิถามว่าเออน้องอูเรียนจบปริญญาตรีแล้วบ่ไปเฮ็ดเวียกอ่าบ่คือว่าบ่เห็นไปเฮ็ดเวียกสินะอ่าเวียกของน้องอูก็คือเฮ็ด ยูทูป เด้อแล้วก็อันมีอันส่วนหลายน้องอูก็เข้าใจหั้นแหละเนาะเพราะว่าอันเฮาเรียนเฮาตั้งใจเรียนมาเรียนจบมาถ้าผู้ใดเห็นน้องอูตอนตอนที่น้องอูเรียนก็คือน้องอูบ่ค่อยมีเวลาได้กลับบ้านเลยน้องอูจะเรียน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 แล้วก็อันจะอยู่แต่ในเวียงจันทน์เนาะแล้วก็บ่ค่อยได้กลับบ้านจะมาอ่ะได้กลับบ้านก็แค่ช่วงปีสองพันยี่สิบที่ผ่านมาแหละที่ได้กลับนะแต่ก่อนก็คือบ่ค่อยได้กลับเลยแล้วอ่าเพิ่นก็เห็นน้องอูไปเรียนแล้วทีนี้เห็นน้องอูกลับมาอยู่บ้านแต่ก่อนเพิ่นก็บ่คิดว่าน้องอูจะกลับมาอยู่บ้านนะเพราะแต่ก่อนน้องอูก็ตอนตอนที่น้องอูบ่ทันได้เฮ็ด ยูทูป หั้นน่ะบอกเลยว่าน้องอูบ่ได้คิดว่าตัวเองจะกลับมาอยู่บ้านเลยกลับมาอยู่ล้องซานเพื่ออ่ามาอยู่นำแม่อีหยังน้องอูบ่ได้คิดเด้เพราะโฟกอ่าเพราะจุดเป้าหมายของน้องอูตอนที่น้องอูบ่ได้เฮ็ด ยูทูป ก็คือน้องอูตั้งใจเรียนเพื่อให้เกรดตัวเองดีๆแล้วอันจะไปสมัครเวียกเข้าบริษัทแห่งใดแห่งหนึ่งในเวียงจันทน์น้องอูความคิดของน้องอูได้จะไปสมัครเวียกเข้าอ่าบริษัทแห่งใดแห่งหนึ่งในเวียงจันทน์แล้วก็สิเฮ็ดเวียกประจำอยู่พุ้นน้องอูคิดว่าแล้วอ่าคันว่าอันแม่อยากไปอยู่นำน้องอูอยู่เวียงก็คือจะอ่าให้แม่ไปอยู่นำประมาณนี้เนาะตอนนั้นความความคิดของน้องอูในในขณะที่น้องอูยังบ่ได้เฮ็ด ยูทูป มันความคิดของน้องอูมันเป็นแบบนั้นแต่พอที่น้องอูได้มาเฮ็ด ยูทูป แล้วน้องอูก็ได้ปรับเปลี่ยนความคิดนั้นเปลี่ยนไปเนาะเพราะเหตุผลอย่างเหตุผลที่น้องอูเว้าไหนน้องอูบ่อยากทิมซองอะไรเหตุเหตุผลที่สองคือน้องอูมักการท่องเที่ยวมักการแบบว่าถ่ายคอกถ่ายคลิปนำเสนอชีวิตแบบนี้นะเหตุผลที่สามก็คือน้องอูอยากมาอยู่กับแม่อยู่บ้านนำแม่เนาะได้มีโอกาสอยู่นำแม่แล้วก็ได้ไปได้มาได้สามารถไปมาหาสู่แม่ได้แบบสะดวกสบายแบบบ่จำเป็นต้องแบบว่าอ่ามีกาลโอกาสจึงค่อยได้มาอยู่นำแม่สินะเพราะว่าอ้ายก็ไปเฮ็ดเวียกประจำคืออ้ายน้องอูนี่เราเป็นสายพวกอ่าเฮ็ดเวียกเป็นเฮ็ดเวียกประจำแบบนี้ก็คือเราบ่บ่ได้เฮ็ด ยูทูป แบบนี้เราก็เออสายของเรามันไปแบบนี้เนาะก็คือเราน่าจะแน่นอนอยู่แล้วบ่ค่อยมีเวลามาหาแม่แต่ซีน้องอูก็ได้อยู่นำแม่ก็คือมันก็อ้ายอ้ายหรือว่าพ่อกับพ่อกับน้องก็วางใจหลายขึ้นว่าเออภูมิอันนั้นหลายขึ้นว่าที่น้องอูอยู่แบบว่าจังได๋วะแบบว่าอ่าบ่บ่คิดหลายนะเวลาอันมาอยู่นำแม่กับบ่ได้เป็นห่วงแม่หลายสินะส่วนพ่อหลายคนก็ถามว่าเออพ่อคือบ่มาอยู่นำแม่ซิคือพ่อนี่ก็ตอนนี้ก็พวกเฮาสามพวกเฮาตอนนี้มีน้องอู้มีอ้ายแล้วก็มีพ่อเนาะที่หาเงินเลี้ยงครอบครัวเนาะแล้วก็หาเงินส่งน้องเรียนเนาะซึ่งพ่อก็ตอนนี้ก็ก็บ่แม่นว่าพ่อสิบ่มาอยู่นำแม่เนาะก็คือมาแต่ว่าต้องแบบว่าอ่าเฮ็ดเวียกอีกจักปีสองปีอันเดอก่อนก็จะค่อยสิแบบออกเวียกแท้ๆแล้วค่อยมาอยู่นำแม่สิหั้นนะก็คือครอบครัวของน้องอู้ก็เป็นครอบครัวที่บ่ได้หั่งบ่ได้มีบ่ได้อีหยังต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ของไผของเราคือน้องอู้ก็มีหน้าที่ของน้องอู้อ้ายของน้องอู้ก็มีหน้าที่ของอ้ายพ่อก็มีหน้าที่ของพ่อพ่อจะสอนเสมอว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ของไผลาวเฮ็ดหน้าที่ของทุกคนให้ดีที่สุดแล้วอันมื้อใดมื้อหนึ่งเฮาพวกเฮาจะแบบว่าอยู่สนุกแบบว่าสบายขึ้นนะนะสบายขึ้นกว่าชีวิตเก่าๆที่ผ่านมาเพราะว่า ชีวิตเก่าๆที่ผ่านมาของพวกเราก็บ่ได้แบบว่าเป็นคนที่แบบสนุกสุขสำบายเพราะว่าก็ต้องได้ดิ้นได้ดิ้นรนหั้นนะว่าตอนน้องอูอยู่เวียงจันทน์สมัยน้องอูเรียนน้องอูก็บ่ได้สบายได้น้องอูขายเครื่องออนไลน์ หลังจากที่เลิกเรียนมาน้องอูก็ขายเครื่องออนไลน์นู่นนี่นั่น บางคนที่เห็นน้องอูก็คิดว่าสบายแท้จริงบ่ได้สบายเลยน้องอูขายของออนไลน์ขายนั่นขายนี่แล้วก็เพื่อส่งตัวเองเรียน แต่ว่าถามว่าเงินก้อนถามว่าเงินที่ตัวเองขายเครื่องนั้นพอที่จะส่งตัวเองเรียนบ่ก็พอได้ส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าส่วนหนึ่งพ่อก็ฝากให้พ่อก็ส่งเสริมให้เนาะ <laughs> คลิปนี้น้องอูก็มาเว้าเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคลิปนี้น้องอูก็มาเว้าเพียงเท่านี้แล้วก็สิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้น้องอูก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อมีสามเหตุผลหลักๆเท่านั้นเนาะสามเหตุผลหลักๆสามเหตุผลง่ายๆแค่นั้นเนาะ <laughs> บ๊ายบาย